สวนจ้า สิมาเก็บบักแตง เอาไปตำส้มก่อน มันก็ดกโพดดกจนลีจนงาหัก เอ้อ หลายแฮง อืม หลายโพดพี่น้องเอ้ย เนี่ย เอาไปกิน เอาไปงวดนั่นก็ให้องค์ชายผู้ละหน่วยสองหน่วยกลับบ้านหมดมาเอาอีก ตัวนี้ก็ผูกเอาแนวมัน โอ้ย เมื่อวานก่อนหน่วยเท่อนิ้วก้อย พอจะโปมือมือนี่หน่วยเท่อแขนล่ะ โอ้ย ผูกไว้หลายหน่วยอยู่ ผูกไว้สองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ย ปีหน้านี่บ่ทนเอาแนวดอกบ่ทันเจ็ดหน่วยใหญ่ๆอวบๆแก่ๆเอาแนวมันจ้ะปลูกเอาแนวมัน แนวนี่ดกแฮงเด้อ ปีด้านนี้ก็หลายอยู่ ดกแฮง ปีหน้าสิปลูกหลายข้างอยู่ดอก โอ้ย มันนอนในขี้ดิน เลยเอาเสือกผูกแขวนมันขึ้น โอ้โหย ดกหลายดกคัก ปีนี้ฮู้แล้ว โอ้ย ปีหน้าสิปลูกหลายกว่านี้อยู่ดอก บักพริกก็ โอ้โห ติดทุกดอกจ้ะ เจอปุ๋ย บ่แม่น บ่แม่นปุ๋ยเคมีเด้อ ปุ๋ยชีวภาพ บำรุงดอก บำรุงผล โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนี้บ่ได้รดน้ำดอกจ้า มื้อวานฝนตก มีเวลาสุกอยู่ดอก อีกสองเดือน มันจั่งสิหนาว หลายหลาย สิเก็บบักพริกหยวก เอาไปผัด ใส่ไตไก่ก่อนมื้อนี้ ใส่ตับใส่ไต โอ้ หลายเติบ จ้า โอ้ ผักกาด ผักกาดหิน เอ้ย มื้อนี้ บ่ ว่าสิถอนไป ไปกินป่น บ่ทันถอนดอก สองสามมื้อก่อนให้มัน มันกำลังสิถอดยอด มันกำลังสิเป็นต้นเป็นกอ มันบ่ทันออกดอกดอก ผักกาดหินจ้ะ อืม ขันสมเนาะ กินสดก็ได้จ้ะ นี่ละจ้ะ ชีวิตของนาง เฮ็ดงานเมิดมื้อหลังก็เจ็บ เจ็บหลังจ้ะ แต่ก็ต้องออกมาสวน เพราะว่ามาเมืองเพิ่น ก็คิดฮอดแต่บ่มี คิดฮอดสวน อืม เออ ก็สิเก็บมะเขือเทศตัวนั้นน่ะ นี่ๆๆ เออๆๆ เนี่ย เอาไปนำมื้อนี้จ้าเนาะ พ้อกันใหม่จ้า